ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มานำเสนอเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ ผงชงน้ำผลไม้นะคะ แบรนด์ กรีนแองเจิ้ล นะคะ ซึ่งมีความพิเศษก็คือว่าเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดื่มน้ำผลไม้ ต้องการได้รับวิตามินซีจากผลไม้ และไม่ต้องการน้ำตาลสูงหรือว่า low sugar นะคะหรือว่าคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ก็สามารถทานได้นะคะ ความพิเศษก็คือว่า 1 ซอง นะคะ มีวิตามินต่างๆ รวมทั้งวิตามินซีสูงนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ 1 ซองเนี่ย 500 กรัมเนี่ยค่ะ สามารถที่จะชงเป็น น้ำออกมาได้ถึง น้ำแบบนี้นะคะ แบบที่ท่านเห็นนะคะ ออกมาได้ถึง 8 ลิตรนะคะ เหมาะสำหรับใครบ้าง เหมาะสำหรับ นักธุรกิจ ที่ทำเกี่ยวกับบุฟเฟ่นะคะ ร้านอาหารบุฟเฟ่โรงแรม ที่มีบุฟเฟ่ช่วงเช้าๆนะคะ แล้วก็ เหมาะสำหรับใครอีกก็คือคนที่ อยากหารายได้เสริม ก็คือชงแล้วก็นำมาใส่ขวดขนาด 200 ml 1 ซอง สามารถทำได้ถึง 40 ขวดนะคะ รสชาติอร่อยนะคะ ไม่ผิดเพี้ยนนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์แปะนะคะ แล้วมาขายจำหน่ายขวดละ 10 บาทนะคะ ก็คือเทคนิคการชงก็ทั่วๆไปเลยค่ะ ก็คือใช้น้ำแบบธรรมดาเลย น้ำดื่มธรรมดาของเรานะคะ คุณจะใช้แบบเย็นก็ได้ หรือว่าแบบธรรมดาอุณหภูมิพื้นห้องก็ได้นะคะ เอามาผสมกับ ผงชงนะคะ โดยใช้อัตราส่วนตามสูตรที่เราให้นะคะ แล้วก็เอามากรอกเป็นขวดนะคะ หรือถ้าอยากจะแบบว่าอยู่ได้นานๆทำทีละเยอะๆ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้อยู่ได้นานๆ ก็ต้องควรจะต้มน้ำให้สุกนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เย็น แล้วก็เอามาชงนะคะ ก็คือตัวนี้ไม่มีขั้นตอนอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ ประสงค์ที่จะ เอาไปขาย เอาไปชงขายเป็นแก้วๆนะคะ ก็จะมีสูตรให้นะคะ แนะนำให้ท่านเอาใส่โหลลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะคะ เอาของชงใส่โหลนะคะ ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตักชงได้นะคะ เรามีสูตรให้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความคุ้มค่า เราได้ ทาน ผงผลไม้แท้นะคะ แล้วก็มีวิตามินนะคะ วิตามินซีสูงต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็สามารถที่จะหารายได้เพิ่มเติมได้ โดยการที่ทำแพ็กเกจ ใส่ขวดขนาดเล็ก แล้วก็ลดต้นทุนในเรื่องของโรงแรมบุฟเฟ่หรือว่า ต่างๆกิจกรรมสัมมนาที่ต้องใช้ เลี้ยง ผู้คนนะคะ ก็จะสามารถสั่งตรงได้จากบริษัท ก็คือเป็นราคาส่งตรงจากบริษัทนะคะ ก็ ผลิตภัณฑ์ แบรนด์ กรีนแองเจิ้ล นะคะ ให้ท่านดูโลโก้นะคะ อันนี้เป็น รสพันธุ์นะคะ มีหลายรสชาติมากๆนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นที่อยู่ติดต่อไว้ข้างล่างใต้คลิป แล้วก็สูตรชงไว้ใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าเราจะมาชงแบบผสมนะคะ ให้เหมือนรสชาติที่เขาขายกันในท้องตลาดที่ทานกับน้ำแข็งนะคะ หรือว่า ใช้ผสมกับโซดานะคะ ว่าจะมี ปฏิกิริยายังไง แล้วก็ ต้นทุนนะคะ เราคำนวณให้ท่านเรียบร้อยนะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ เอาเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็มีอะไรก็ให้ คอมเมนต์นะคะ แนะนำมานะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มเติมให้ค่ะ